ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້เราพาทุกคนมาอยู่ที่หาดดอนจันอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งสภาพบ่อนที่เขาเจ้าจะแข่งเรือ หรือว่าบ่อนที่เขาเจ้าจะจัดงานบุญประเพณีช่วงเรือท่าวัดจันทน์นั่นเองทุกคน ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่อนปล่อยเรือ ปีกายนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อนปล่อยเรืออยู่บริเวณนี้ แต่ว่าปีนี้ก็เห็นเพิ่นตัดหญ้ามาฮอดนี้คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วแม่นบ่ ก็ยังอีกเวลาประมาณ สามสี่ มื้อ มื้อนี้มันเป็นมื้อวันเสาร์ที่เรามาถ่าย แล้วก็สำหรับงานบุญช่วงเรือท่าวัดจันทน์แม่นประมาณวันวันจันทร์นี้เพิ่นน่าจะเริ่มแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อที่เพิ่นช่วงแท้ชิงแชมป์แท้ก็จะเป็นมื้อพุ่นแหละออกพรรษาพุ่นเนาะ เราอยู่ทางเบื้องเหนือเบื้องที่เพิ่นปล่อยเรือ ปีนี้จะต่างจากปีกายทุกคนก็คือน้ำใสงามดี แล้วเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องได้เอารถจกมาจก คือปีกายนี่มันบ่เอารถจกใส่อันบักหั้นน่ะ ได้มาจกมาควัดบ่อนอันที่ว่าเป็นร่องที่จะให้เรือช่วงลงไปแข่งกันหั้นแหละ แต่ว่าปีนี้มันสะดวกสบายบ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เพราะว่าปีนี้ฝนตลอดปีเนาะ ก็ถือว่าสะดวกสบาย ปีนี้น้ำก็ใสใสดี ก็เราก็จะเห็นว่าเพิ่นได้มีการเกี่ยมนะ อันนี้เพิ่นเอาเต็นท์มาเกี่ยมแล้ว แล้วจะเห็นเบื้องลุ่มมันพวกเครื่องลิ้นพวกหยังเขามาเกี่ยมแล้ว อ่า ปีกายนี้จะมีบ่อนปล่อยเรืออยู่นี่ แล้วทางเบื้องลุ่มทุกคนเพิ่นจะมีเป็นเต็นท์เลียนตามแคมตามแคมน้ำนี่ก็คือเพิ่นจะให้ทีมงานเรือช่วงแต่ละทีมงานมาอยู่ในเต็นท์เพื่อเชียร์อ่าเรือช่วงของตัวเองนั่นแหละเชียร์ทีมตัวเอง เพราะว่าเพิ่นจะมีทีมงานเขาเจ้าเด้ เวลาเรือช่วงมาแต่ละจะแต่ละภาคส่วนหั้นนะ มันก็จะมีแต่ละเต็นท์เป็นเต็นท์ไปจนฮอดพุ่นผามไสเพิ่นก็อยู่อยู่อยู่พุ่นเห็นไกลๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างลงไปฮอดพุ่นแหละฮอดบ่อนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นผามไสปีนี้เราจะเห็นว่าเพิ่นแผ่วไปไกลก็ก็คือจะกลายบ่อนนั้นทางลงไปสนามม้าเลยปีนี้ถือว่าน้ำหลายนะนี่ ตอนนี้เราอยู่ทางเบื้องเทิงตะเว็นก็กำลังสิตกดิน ตอนนี้เวลาห้าโมงสามนาที ดอกเหลาก็กำลังบานงามๆทางเบื้องเทิงนี้ก็จะเป็นอันบ่อนเขาเอามาขายเครื่องแคมทางเนาะ เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งทุกคน รอเบิ่งไปนำกันเดี๋ยวจะพารอฮอดบ่อนอ่าผามกรรมการของเพิ่นหรือว่าบ่อนผามไสก็จะพาลงไปเบิ่งลุ่มหน่อยหนึ่งมันก็จะมีทางลง แต่ว่ามันก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว บริเวณทางลงก็ยังบ่ได้ตัดหญ้าซ้ำเนาะ ยังเต็มแต่หญ้าไปเลย ที่เราเห็นไกลๆเพิ่นจะเป็นบ่อนอ่า สนามม้าหรือว่าบ่อนที่เพิ่นให้ขี่ม้าแข่งม้า เปิดสอนอ่าขี่ม้า ในช่วงที่น้ำลงพู้นแหละแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยร้าง เพราะว่าช่วงน้ำขึ้นมันก็ท่วมหมดเลยเราจะเห็นว่ามีเรือมีเป็นคล้ายๆบัก หรือว่าเรือแพหั้นแหละไหลมาแต่เหนือในช่วงที่เราเห็นข่าว วางน้ำนองหั้นเนาะก็ยังเห็นค้างอยู่หั้นคือเก่า ก็จะเหลียวเห็นทางฝั่งไทยไกลๆช่วงนี้ ก็บรรยากาศดีทุกคนตอนแลงสิมัน สามารถย่างเลาะเล่นได้สะดวกสบายเรามาแต่สี่โมงสี่โมงก็มาก็ แดดก็ยังกล้าอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อนเพราะว่าหยังมันมีลมตลอดมีลมพัดเย็นดี นี่นี่ก็มีเต็นท์อีก เขาเจ้าเกี่ยมเอาเต็นท์มาใส่นี่อีกล่ะ <coughs> เอ้า โอ้เขาจะเอาเบียร์มากินแล้วก็ทีมนี้ มารักษาความสะอาดช่วยกันไว้ มีร่มใหม่เนี่ยอันนี้สามารถมาเช่าร่มได้ช่วงที่มาเบิ่ง บุญช่วงเรือ นี่ก็เจ้าเกี่ยมเอาเต็นท์มาแล้วเนาะ ก็อีกบ่โดนแล้วเด้ทุกคน เขาสิว่าละสองสามมื้อหนึ่งได้นี่เพราะว่า มื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้อฮื้อวันจันทร์น่าจะเริ่มปิดทางเส้นนี้ละ เพราะว่าบุญช่วงเรือนี่ก็จะจะปิดทางก็คือตั้งบูธเต็มตั้งแต่พี้แหละลงไปลุ่มพู้นเลย ลงไปลุ่ม ทางเส้นขึ้นมาหั้นก็จะปิดเลย เพราะว่าปกติแล้วคันว่าอ่าเป็นช่วงที่เขาเจ้าขาย เครื่องทั่วไปหั้นนะหกโมงเขาเจ้าก็จะปิดแต่ทางเส้นลงที่ว่าเลียบแคมแม่น้ำคลองแต่ว่าถ้าเป็นงานบุญช่วงเรือปุ๊บนี่จะปิดทั้งสองเส้นก็คือเส้นเส้นลงเส้นเลียบแคมคลองนี่กับเส้นขึ้น ที่เลียบแคมอ่าสวนเจ้าอนุวงศ์มาหั้นก็ปิดคือกัน เพราะเขาเจ้าจะให้ อ่าพ่อค้าค้าขายมาตั้งบูธอยู่บริเวณที่เขาเจ้า เฮ็ดเป็นทางขึ้นหั้นนะนี่นี่ โอ้รถบางใหญ่ อันนี้มันเกี่ยมรถนี่ก็รถซิ่งเขาเจ้าขี่นั่นแหละแล้วก็มีรถไฟลอยฟ้ารถ รถไฟเหาะ ฮ่าเมื่อย <coughs> ความจริงเอาย่างย่างมาสองรอบละ เอ้ามีรถยังไงนี่ เขาจะเฮ็ดให้ถ่ายรูปทุกคน ฮะ <laughs> เป็นผู้คนแล้วก็ มีกับไม้พาย พาดบ่าไว้ นี่นี่เบิ่งเขาเจ้าเกี่ยมงานนี่ เกี่ยมอะไรเพราะว่า วันจันทร์นี้เริ่มคนเริ่มหลายแล้วโดยเฉพาะแม่นพวกอยู่ ทางต่างแขวงเนาะเขาเจ้าอยากมาเขาเจ้าก็เกี่ยมมาแล้วเพราะว่า ก็อิงตามความสะดวกเลยทุกคนเพราะว่า มันจะ มีหลายภาคส่วนที่มาร่วมในงานนี้ก็คือทางต่างแขวงบางเทื่อต่างประเทศ ทางฝั่งไทยบ่จั่งซี้ก็อยากมาเห็นงาน เอิ้นว่าเป็นงานเทศกาลบุญช่วงเรือบ้านเราเขาก็มาได้จั่งซี้นะ นี่รถไฟ รางรถไฟลอยฟ้า <laughs> เป็นตาย้านอยู่เดะ ขึ้นมานี่ก็ไหลลงหมุนหมุนรอบรอบหนึ่งแล้วก็ไปกลับมาอีกคือเก่า นาฬิกานี้จะเป็นบริเวณนี้ที่เขาเจ้าตั้งเต็นท์กางเต็นท์ให้พวกเอ่อทีมงานเรือช่วง แต่ว่าเรายังบ่เห็นเนาะทุกคนบ่เห็นทีมงานเรือช่วงมามาซ้อมหั้นนะเขาเจ้าน่าจะซ้อมอยู่หม้องอื่นแล้วบัดช่วงแล้วค่อยเอาเรือมาลง น่าจะประมาณนี้ อ้อมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศหลายเดะนี่เราเห็นนี่แม่นเบิดกลุ่มนี้น่าจะเป็นเกาหลีบ่หรือจั่งใดมันเกาหลีกับจีนนี่แหละข้างลุ่มจะเป็นบ่อนฝากรถใกล้ละใกล้จะใกล้จะปิดละนี่นี่มีป้ายเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งป้ายป้ายบ่อนอันเพิ่นเฮ็ดเป็นประตูโค้งป้ายของบุญช่วงเรือท่าวัดจันทร์ก็คือเก่าทุกคนป้ายมันป้ายตัวเก่าปีกายเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันแต่ว่ามันน่าจะมีเปลี่ยนคำศัพท์ปัจจุบันก็ยังเป็นบ่อนฝากรถคือเก่าสำหรับด้านลุ่มแต่ว่าถ้าเป็นมื้องานนี้เพิ่นน่าจะบ่ให้จอดรถเบื้องลุ่มแล้วเพราะมันจะเกะกะผู้คนที่มาเบิ่งช่วงเรือเขาเจ้าก็อยากไปลงไปเชียร์อยู่ลุ่มซี้นะก็หวังว่าฝนสิบ่ตกแล้วก็หวังว่าแดดสิบ่ร้อนหลายแล้วก็จะพยายามมาถ่ายอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันสำหรับในมื้อช่วงเรือบ่ทุกคนปีกายนี่มันเอ่อสุดอยู่นี่บ่อนอันนั่นก็บ่อนหลักไสสุดอยู่นี่แต่ปีนี้พู้นพู้นพู้นเพิ่นเฮ็ดลงมาหาลุ่มเลยแต่ก็บ่แน่เพิ่นน่าจะปักหลักไสอยู่หม้องเก่าแต่เพิ่นเฮ็ดทางลงเพื่อเพื่อที่ว่าบางเทื่อเรือมันมามันมาไวแล้วหยุดบ่ทันหั้นนะนี่บริเวณป้ายยินดีต้อนรับสู่งานบุญออกพรรษาปวารณาและช่วงเรือประเพณีที่ท่าวัดจันทร์ประจำปีสองพันยี่สิบสามอันเก่าเลยทุกคนประตูโค้งนี่มันอันเก่าเลยอุ้ยเหลือให้เบิ่งนี่ตึกตัวนี้สิแล้วแล้วนี่นะแล้วก็จะให้ลิฟต์อยู่นอกทุกคนมีลิฟต์อยู่นอกโอ้มันตาย้านนะขี่กันเลยลิฟต์กำลังลงมาฮะไงน่าจะเป็นโรงแรมอย่างจักอย่างนี่แหละน่าจะเป็นทางโรงแรมทางอพาร์ตเมนต์งามแล้วกันขึ้นไปอยู่สูงสุดแล้วก็เลี้ยวเบิ่งวิวทางอ่าท่าวัดจันทร์ทางดอนหาดดอนจันทน์ มันมาในช่วงช่วงห้าโมงนี่ก็เจ้าก็จะจอดเป็นบ่อนฝากรถอยู่เทิงก่อนแต่ว่าหลังจากที่ว่าหกโมงปุ๊บนี่เพิ่นจะปิดทางเส้นนี้แล้วก็ บนทางทางลง ตอนนี้เขาเอิ้นว่าทางลงแล้วคือคือแล่นลงลุ่ม จะเป็นบ่อนฝากรถทันทีเลย อืม คนก็กำลังมายังบ่หลาย ห้ากับห้าโมงครึ่ง ถ้ามาได้สี่โมงก็มาย่างตากแดดอย่างนี้ทุกคน ความจริงบ่ฮ้อนดอกคันว่าบ่ย้านดำก็บ่บ่จำเป็นต้องเอาคันธมเอาหยังมามันบ่ได้ฮ้อน แต่ว่าพยานดำก็ต้องได้เกียมมาเนาะ ฝรั่งฝรั่งน้อย แม่นบ่ โอ้แต่ว่าเครื่องเพิ่นบ่ได้บ่ได้หายบ่ได้ปลิวหยังเลยทุกคนในช่วงน้ำท่วมสำหรับบ่อนสนามมาหั้นนะยังคือเก่าเบิดเลย แสดงว่าเพิ่นน่าจะ มีการฝังไว้เลิกเติบ เพราะช่วงช่วงน้ำท่วมน่ะมันจะขึ้นฮอดพี้เลย ขึ้นฮอดพี้เลยอันนั้นมันลิบเลยล่ะบ่เห็นแล้วแหละ แต่ว่าบ่อน ตู้บ่หยังเพิ่นยังมีคือเก่า นี่ฟ้ารถมาฮอดพี้ทุกคน แต่ว่าหลังจาก มันห้องหมอก็จะก็เอาลงไป บนทางเป็นบ่อนฝากรถ แล้วเพิ่นก็ปิดทางซะนี่ทางลุ่ม ไปฮอดบ่อน หลักทุ่งหั้นเพิ่นก็ สุดบ่อนฝากรถแล้ว จากบ่อนหลักทุ่งลงลุ่มมันจะเป็นบ่อนที่ เพิ่นปล่อยให้คนมาย่างออกกำลังกายมาแล่นมาขี่ทีบหยังก็ได้เนาะ อู้ต่างประเทศหลายเว้ย มีแต่ต่างประเทศทั้งนั้น กำลังงามเลย คอแห้งแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าปีนี้บันทางลงไปฮอดพุ่น มีดอกเหล่ามากำลังงาม นี่ฟาร์มไส้ เอ่อบ่อนอ่าหลักไส้อยู่นี่ปีกายนี่ นี่ภาพกรรมการปีนี้เฮ็ด หรูหรามั่นคงได้ทุกคนปีกายนี่มีแต่เอาเต็นท์มากาง เต็นท์มาตั้งแล้วก็แล้วแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า เอาไปอัดมาหยังมาใส่มั่นคงคักแน่แต่บ่แน่ใจว่าสิเป็นภาพกรรมการแท้บ่เพราะมัน รู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อย แล้วอาจจะเป็นบ่อน โอ้ บ่ได้น้อยเดะทุกคน <laughs> เราบ่เห็นเบื้องนั้น แม่นบ่ แต่ติดตามเบิ่ง มื้อที่เพิ่นเปิดงาน ตัวจริงเราก็จะมาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบคือเรือนอยู่แบบถาวรเลยเดะนี่เป็นไม้อัดแล้วก็โครงเหล็กข้างในมีสังกะสีมุง ลมมาก็บ่ย้านแล้วแหละแบบนี้นะ ปีกายมีแต่เอาเต็นท์มากาง เต็นท์มาตั้งไว้แล้วก็แล้ว ตะเว็นตกแล้วตอนนี้ แต่ว่าเพลงโอ้ยเนาะ ลิขสิทธิ์เดะนี่ ถ่ายให้เบิ่งอีกวันหนึ่ง ตอนที่ว่าตะเว็นมันตกละ โอ้ต่างจากตอนเรามาเมื่อกี้คนน้อยๆแต่ว่ามาตอนนี้คนบักหลายพอดีช่วงมันก็จะมอดเพลงทุกคนก็เลยถือโอกาสถ่ายให้เบิ่งตัดภาพมาตอนนี้ก็มืดละเพราะถ้าลิ้นอยู่นี่เมื่อกี้โดนเติบถ้าก็จะมอดเพลงก็เลยว่าพอดีช่วงมันก็จะมอดเพลงก็เลยถือโอกาสถ่ายบอลน้อยๆลิ้นจักหน่อยเก็บสิเปิดเพลงมาอีหลานะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นบอลเด็กน้อยลิ้นก็ถือว่าอีกจัก สามสี่ มื้อก็เต็มหมดแล้วแค่นี้ไม้ละเพลงโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งประมาณนี้สำหรับใครที่เบิ่งมาจนถึงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปได้อเดี๋ยวมื้องานตัวจริงเราจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกวันหนึงเนาะไปแล้วทุกคน